เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ทุกอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา
สวัสดีครับขณะนี้นะครับน้องๆนะครับนักศึกษานักเรียนโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครพาณิชการนะครับ
สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวา
กำลังตกแต่งสถานที่นะครับแล้วก็จัดของขวัญวันเด็กนะครับ
น
ก็อย่าลืมนะครับเรียนเชิญ
ห้ายึดมั่นกตัญญู
นะครับหนูๆน้องๆนะครับที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือนะครับและชุมชนใกล้เคียงนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาตินะครับที่วิทยาลัยเทคโนโลยี
หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่ค้า น
พระนครพาณิชการนะครับตั้งแต่เวลา
แปดรู้จักออมประหยัด
8 นาฬิกานะครับถึงเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเวลา
เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
8 โมงถึง 9 โมง แจกบัตรคิวนะครับจำนวน
น้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติ
100 ใบนะครับ เด็กผู้ชาย 50 เด็กผู้หญิง 50 นะครับ
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
มาก่อนได้ก่อนนะครับแล้วจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับถึงบ่ายโมงตรงนะครับ
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทย
นี่ฮะบรรยากาศนะครับการจัดงานนะครับแล้วก็สถานที่จัดงานนะครับ นะฮะนี่ฮะกำลังตกแต่งนะฮะ โอเคนะครับรายงานเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครพาณิชการนะครับ ร่วมกับชาวชุมชนศาลเจ้าวัดเสือนะครับจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันนี้นะครับ 8 โมงตรงนะครับเราจะเริ่มแจกบัตรคิวนะครับตอนนี้ก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้เลยนะครับ นี่ฮะนี่คือบรรยากาศงานนะครับ นี่คือของขวัญครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้กับทางชุมชนนะครับ นี่คือรายนามผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมวันเด็กนะครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ
อันนี้ชื่อน้องค่ะจะมาชื่อน้องชื่ออะไร
เปิดลงทะเบียนแล้วครับ มาแล้วครับเด็กๆมากันแล้วนะครับมาเลย ได้บัตรได้ใช่ไหมได้ยังบัตร
ไม่มีเอาไปให้สองใบเจ๊ให้
งั้นลงใหม่ลงใหม่ไม่เป็นไร
เอาไปสองใบเองไม่ใช่เหรอ บอกเอาไปให้ อยากได้จักรยานโอ้ยอยากได้ ให้ลงทะเบียน
คุณครูให้
หน้านี้เลยนะ
คุณครูเอาอะไรสีไหนสีไหน สีไหน
นี่คือกิจกรรมยิงปืนนะครับแจกรางวัลให้กับหนูๆน้องๆนะครับ
เก่งมากลูกพอ มาพอมา
ยิงตุ๊กตานะครับยิงตุ๊กตา
ครับยังไม่ได้นมไม่ได้นมดี
แม่
นี่ตีกอล์ฟนะครับนี่ตีกอล์ฟตีกอล์ฟมีตีกอล์ฟด้วยนะ มีเกมให้เล่นนะครับ ของรางวัลตามนี้นะครับ
เราจัดงานวันเด็กแห่งชาติให้กับนะครับน้องๆหนูๆนะครับ ซึ่งเปิดนะครับเล่นเกมได้เลยลูกมาคนสวยของคุณมานี่เลยคุณครูคนสวยของคุณมานี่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 คนสวยของคุณมานี่ให้เลือกหนึ่งสี เลือกหนึ่งสีเอาอะไรดี เอาสีไหนเอาสีไหน หยิบเลยลูกหยิบเลย โอเค ผู้ชายมานี่ครับผู้ชายมานี่ผู้ชายมานี่ คุณครูให้เลือกหนึ่งสี คุณครูให้เลือกหนึ่งสีเอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาอะไรครับเอาสีไหนให้น้อง ให้น้องเลือกเอาเอง สีไหนเอาสีไหน ให้บอกสีก่อนบอกสีก่อน <laughs> วันนี้มีของมากมายนะครับผู้สนับสนุนของเราก็ใจดีใจดีแจกของมาให้กับ ที่จะมอบให้กับพี่หนูน้องๆนะคะโอ้โหแบบเยอะมากเลย เยอะจนผมอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกรอบนึงนะครับผมมองความรู้สึกว่าของรางวัลมากมายครับเยอะแยะมากมายนะครับ ใครยังไม่ได้ขนมใครยังไม่ได้ขนมมาแล้ว มาเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าลูกๆชอบเรื่องซุ้ม กิจกรรมเกม
ตอนนี้ผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับ มา ร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับกำลังจับรางวัลใหญ่ให้กับหนูน้องๆนะครับ นี่คือรางวัลใหญ่เลยนะครับคันนี้เลยนะครับคันนี้เลยนะครับ ใครจะได้คันนี้นะครับลองดูนะครับมาแล้วครับ
ให้พอดูเลยครับ
อันไหนอันไหน
ให้เลือกให้เลือก
อันไหนอันไหนอันไหนเอาถามก่อนนะเอาอันไหนก่อน
อันไหนก่อน
อันไหนก่อน
อันไหนก่อน เอาอะไรก่อนเอาซ้ายก่อน อันนี้ก่อนนะ
อันไหนก่อน
ซ้ายเอากลาง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวได้ถามคนนี้ก่อนเอาอันไหนก่อน เอาไหน อันไหนก่อน
อันไหนดี
อันไหนก่อน อันนี้นะ
ไปรถไฟฟ้าจะออกแล้วรถไฟฟ้าจะออกแล้วจ้า เบอร์ที่ออกเบอร์ที่ออก
อ๋อเป็นเลขเหรอ
เป็นเลขครับผม
เอาไม่ใช่เป็นชื่อเหรอ
ไม่ชื่อครับเอาเลข
อันนี้เป็นชื่อ เด็กชายต๋อง
ไม่ใช่ครับ
ทักทายเพื่อนก่อนเร็วเด็กชายต๋องต๋อง มากกว่าเลขห้า มากกว่าเลขห้า น้อยกว่าแปด
น้อยกว่าแปดน้อยกว่าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกห้า
น้อยกว่าแปด
น้อยกว่าแปด
หลักเดียวหรือสองหลัก
สองหลักสองหลัก
น้อยกว่าเจ็ด
น้อยกว่าเจ็ดหกหก
ใครหกแม่งยกเลยเร็ว
หก
มีไหมครับเบอร์หกเบอร์หก สีอะไร สีอะไร
ผู้ชายผู้ชาย
หกเบอร์สีฟ้านะ
ฟ้าฟ้า
หกสีฟ้า
6 3ครับ
63สีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้า 63มาไหมมีไหม มาแล้วมาแล้ว
63สีฟ้านะ สีฟ้าสีฟ้า63สีฟ้า63สีฟ้ามีไหม
หนึ่ง สอง
สาม
ไม่มี
ไม่มี จับไหมจับไหม
เอาผู้หญิงเลย
ผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วคันนี้ คันนี้ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงผู้หญิง ขันล่างเลยขันกลางเลยอดแล้วอดแล้วไม่เป็นไร ผู้ใหญ่เดี๋ยวหนึ่งมีลูกจักรยาน
น้อยกว่า5ครับ
104 3 2 4 3 2
น้อยกว่า5น้อยกว่า5
4 3 2
อะไรนะ
4 3 2 1
ไหน
4
น้อยกว่า5
4 3 2 1
น้อยกว่า2ใครหนึ่งนั่งใครหนึ่งยกมือแล้วแล้วผู้หญิงหนึ่ง
สีชมพูนะครับสีชมพูนะ
สีชมพูนะครับ1 2ครับ
1 2 12
1 2ครับ เร็ว1 2
โอเค12ไปรับลูกไปรับ
นี่ครับ2 2 1 2
อ้าวมอบรางวัลใหญ่ รถไฟฟ้าตบมือหน่อย เป็นไงนะครับสีฟ้าสีฟ้าของผู้ชายผู้ชายผู้ชายลุ้นหนึ่ง เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เย้
39
39เร็ว
สีฟ้านะ
สีฟ้า39ไหม
39 39
เดี๋ยวก่อนจะเอาคันไหนจะเอาคันไหน
คันเล็กได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เวลาคันเล็กได้
จะเอานั้นจะเอานั้นเขาไม่เปลี่ยน
มันไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรไม่เปลี่ยน
เอามา
แจกเลยพอแจก เอาคันใหญ่เลยนะเอาคันใหญ่เลย เลขสองเลขสองผู้หญิงเลขสอง ขอขอบคุณนะครับวันนี้วันนี้มีนะลูกสาวคุณพ่อนี่
มาเร็วมาเร็ว
เลขห้า เลขห้า หยิบ หยิบครับเลขห้าหยิบเลยเลขห้า เลขห้าไปหยิบไปหยิบเลขห้า เลขห้าครับเลขห้า เลขห้าหมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วเอานั่งที่ นั่งที่ คุณแม่ขอโทษทีหมดแล้วหมดแล้ว ลูกขา ลูกขา ตอนนี้ ทะเบียนเป็นแจกข้าวไปรับครับใครจะได้กินข้าวไปรับข้าวเลย ไปรับข้าวเลยครับใครจะได้กินข้าวรับข้าว รับข้าว นะครับเอาไว้ของตายของตายใช่ไหม ขอแล้วกันอีกสิบชุด ขออีกสิบชุด สิบชุด ขอสิบชุด
เดินกลับมา เนี่ยกลับมาแป๊บนึงได้มาแล้ว ไปใช่
อ้าวเจอถุงดำไหมลูก อ้าวน้องว่าบอกว่าถุงดำอยู่หลังตัวตอนถุงที่เป็นคน หายไปไหนอ่ะ อ่ะไม่มี ถุงดำไหนวะ
สะพายเป้นี่เหรอ
คนนอกป่ะ
นั่นแหละคือละ
อ๋อนี่ไง ใคร อาจารย์น้องปางยกข้าวมาเหรอคะ
มีอะไร มีอะไรมีอะไร นี่แหละบอกของครูบอกของครูยังไม่กินของไอ้ของครู
ค่ะเดี๋ยวบอก
เห็นไหม
งานวันเด็กแห่งชาติวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครพาณิชการร่วมกับชาวชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ จัดงานวันเด็กนะครับปีนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับ กิจกรรมมีอะไรบ้างครับไปเลย นี่คือจุดลงทะเบียนนะครับ นี่คือจุดลงทะเบียนนี่ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ไลฟ์สดอยู่ครับ นะฮะลงทะเบียนตรงนี้นะครับนี่คือกิจกรรมเล่นเกมนะครับ นี่นะมีเกมยิงปืนด้วยนะครับ ปิงโกปิงโกปิงโก ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
นะครับขนมปังกระเทียม นะครับต้องขอขอบพระคุณ
นี่ฮะซุ้มอาหารฮะซุ้มอาหารซุ้มอาหารนะครับนี่น้ำแดงนะครับ น้ำแดงนะมีน้ำแดงแจกมียาคูนะครับ
แนกเก็ต
เกี๊ยวทอดนะครับ
โอ้ศิษย์เก่าด้วยขอบพระคุณมากโอ้มีแนกเก็ตด้วยค่ะลูกๆขาอยากกินไหม อยากกินนะเดี๋ยวสักครู่สักครู่ลูกโอ้มีนักเก็ตมาด้วยค่ะของอร่อยอีกแล้ว นะคะถ้าไม่มีคูปองมานะครับเก็บคูปองให้ดี ซุ้มของก๊อฟ ซุ้มก๊อฟเราขอให้หยุดก่อนให้มานั่งก่อนซุ้มก๊อฟครับยิงเป้า ยิงเป้าครับเบรกก่อนครับเบรกก่อน เบรกก่อนครับ ให้เด็กๆเข้ามานั่งก่อน ซุ้มไม่นั่งครับบัญชี ซุ้มบัญชีจ๋า พาเด็กมานั่งก่อนลูกซุ้มบัญชีเล่นในนั่นปิงโก ปิงโกครับหยุดก่อนลูกมานั่งที่นั่งเก้าอี้ก่อนลูกนั่งเก้าอี้ก่อนเลย